ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมญาคาราชการและได้ทำพาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอหลวงแห่งไทย ทีฉในนามของคณะจัดการและพณะกรรมชาร i oh, damn God. សូមស្វាគមន៍បងប្អូនជាពលរដ្ឋខ្មែរ มราชาราชีมิ่งขันปวงชนเนชาวไทย